สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม วันนี้ภาษาอังกฤษสู่สังคม ASEAN นำท่านกลับมาสู่เรื่องราวเดิมๆนะคะ ที่เราได้อ่านไปเมื่อ 3 ครั้งที่แล้ว วันนี้ดิฉันจะทบทวนหมดเลยนะคะ เรื่องของ giraffe ที่ชื่อว่า Gerard นะคะ Giraffes can't dance อันนี้เราจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เราจะได้เข้าใจภาษาของเขาแล้วก็ฝึกที่จะฟังฝึกที่จะออกเสียงตามนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยก็อยู่ที่เรา practice นะคะ เราก็พูดไปเรื่อยๆ ฟังไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะเริ่มชินกับมัน แล้วก็สามารถจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ กรุณาอ่านตามดิฉันเลยนะคะ Giraffes can't dance. Giraffes can't dance. Gerard was a tall giraffe. Gerard was a tall giraffe whose neck was long and slim. Whose neck was long and slim. But his knees were awfully crooked. But his knees were awfully crooked. And his legs were rather thin. And his legs were rather thin. จำได้ใช่ไหมคะ อันนี้พูดถึงว่า Gerard เนี่ยเป็นตัวยีราฟที่สูงนะคะ Whose neck was long and slim ก็คือยีราฟตัวนี้เนี่ยเป็นเจ้าของคอที่เป็นไงฮะ long and slim ยาวแล้วก็ผอมด้วยนะคะ But his knees were awfully crooked. แต่ว่าหัวเข่าของเขาทั้งสองข้างนี่เป็นไงฮะ awfully crooked จำได้ใช่ไหมคะคำว่า crooked C R O O K E D crooked แปลว่าคดนะคะ หัวเข่าของเขาทั้งสองข้างเนี่ยคด awfully อย่างน่ากลัวเลยทีเดียว And his legs were rather thin. Rather แปลว่าค่อนข้างนะคะ ขาของเขาทั้งสองข้างเป็นไงฮะ ก็ผอมบาง ค่อนข้างจะผอมบาง นึกออกใช่ไหมยีราฟรูปร่างเป็นยังไง He was very good at standing still and munching shoots of trees. อ่านตามดิฉันนะคะ He was very good at standing still and munching shoots of trees.
ก็แปลว่าเขาเนี่ยยืนนะคะ ยืนนิ่งๆ แล้วก็เคี้ยวยอดไม้เนี่ยได้ดีมาก เวลาที่เขายืนนะคะ เขาก็ยืนนิ่งๆ แล้วก็เคี้ยวยอดไม้เนี่ย เขาจะทำได้ดีมาก But when he tried to run around, but when he tried to run around, he buckled at the knees. He buckled at the knees. แต่เมื่อเขาพยายามที่จะวิ่งไปวิ่งมานะคะ วิ่งไปรอบๆเนี่ย เขากลับเป็นไงฮะ พันแข้งพันขาตัวเองก็คือพันเข่าตัวเองเลยนะคะ Now every year in Africa. Now every year in Africa, they hold a jungle dance. They hold a jungle dance where every single animal, where every single animal turns up to skip and prance. Turns up to skip and prance.
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกๆปีในทวีปแอฟริกานะคะ they hold the jungle dance เขาก็จัดงานเต้นรำชาวป่าขึ้นนะคะ where every single animal นะคะงานเต้นรำเนี่ยเป็นงานที่สัตว์ทุกๆตัวนะคะ turns up ก็สามารถที่จะมาออกงานนะคะ and to skip and dance ที่จะเต้นระบำนะคะ to skip and prance P R A N C E prance แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าเต้นรำนะคะ แปลว่าเดินเหิน แล้วก็เต้นรำ เพราะฉะนั้นเนี่ยการงานฉลองเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะมา skip and prance ก็คือเดิน ขอโทษนะคะ prance แปลว่าเดินอวดนะคะ อวดไปอวดมาแล้วก็เต้นรำได้นะคะ The warthogs started waltzing. The warthogs started waltzing. Warthogs W A R T H O G S warthogs แปลว่า หมูป่านะคะ หมูป่า started waltzing หมูป่าก็เริ่มต้น waltz W A L T S waltz แปลว่าเต้นรำจังหวะ waltz waltzing ก็คือเต้นรำจังหวะ waltz นะคะ
Warthogs นะคะ W A R T H O G S นะคะ Warthogs นะคะ start waltzing ก็คือเริ่มต้นเต้นรำจังหวะ waltz กันนะคะ And the rhinos rock and roll. The rhinos R H I N O S rhinos แปลว่าตัวแรดนะคะที่มีนอยอยู่ตรงเหนือจมูกนะคะ rock and roll ก็คือเต้นจังหวะ rock and roll นะคะ อ่านใหม่นะคะ The warthogs start waltzing. The warthogs started waltzing. And the rhinos rock and rolled. And the rhinos rocked and rolled. The lions dance a tango. The lions dance a tango that was elegant and bold. That was elegant and bold. จำได้ใช่ไหมคะว่า lions แปลว่าสิงโต สิงโตนี่เต้นรำจังหวะอะไรฮะ tango tango นะคะ And that was elegant elegant E L E G A N T elegant แปลว่าสง่างาม That was elegant and bold bold B O L D bold แปลว่ากล้าหาญมากเลยนะคะกล้าหาญมากชาญชัยมากที่มาเต้นจังหวะ tango เพราะว่ามันไม่ง่าย The chimps all did a cha-cha with a very Latin feel. The chimps all did a cha-cha with a very Latin feel. Chimps ก็คือชิมแปนซีนั่นเองนะคะ ลิงชิมแปนซีนี่เป็นไงฮะ เต้นจังหวะอะไรฮะ ชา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 ใช่ไหมคะ With a very Latin feel ก็คือในความใช้ความรู้สึกเป็นไงฮะ แบบชาวลาตินอเมริกันเลยนะคะ เพราะว่าชาชาชานี่เป็นจังหวะของชาวลาตินอเมริกัน ทีนี้ก็มาพูดถึงลิงบาบูนนะคะ บาบูน 8 ตัว And eight baboons then team up. And eight baboons then team up for a splendid Scottish reel. For a splendid Scottish reel.
เจ้าลุงบาบูนsorry เจ้าลิงบาบูน 8 ตัวเนี่ย team up ก็คือรวมกันเป็นทีมนะคะ for a splendid Scottish Reel เพื่อที่จะมาเต้นรำจังหวะ Scottish Reel นะคะ Splendid ก็คืออย่างOR หรูหราตระการตานะคะ เต้นรำในจังหวะนี้ก็เพราะว่าเขาต้องเต้นถึง 8 ตัวด้วยกันก็คือ 4 คู่นะคะ Giraffe swallowed bravely. Giraffe swallowed bravely as he walked toward the floor. As he walked toward the floor. นายจิราฟเนี่ยนะคะนายจิราฟเนี่ยก็ swallow จำได้ใช่ไหมคะ แปลว่ากลืนน้ำลายนะคะ swallow กลืนน้ำลายด้วยความกล้าหาญนะคะ bravely อย่างกล้าหาญ as he walked toward the floor แล้วในขณะที่เขาเดินตรงไปที่ floor เดินตรงไปที่เวทีเต้นรำนั้น But the lions saw him coming. But the lions saw him coming. And they soon began to roar. And they soon began to roar. แล้วไอ้เจ้าสิงโตเนี่ย เมื่อเห็นเจ้าจิราฟมาเนี่ย เดินเข้ามาปุ๊บ พวกเขาในไม่ช้าพวกเขาก็ began to roar เริ่มต้นเป็นไงฮะคำรามเลยทีเดียวงานนี้ เพราะว่าอะไรแหมยีราฟนี่มันช่างงุ่มง่ามโง่เง่าอะไรเช่นนี้ บังอาจเข้ามาในฟลอร์เต้นรำของเรานะคะดูซิว่าเขาพูดว่ากันว่ายังไงนะคะ Hey, look at clumsy Giraffe. Hey, look at clumsy Giraffe. The animals all sneers. The animals all sneers. นะคะ ก็เจ้าสิงโตก็สัตว์อื่นๆต่างๆเนี่ยนะคะก็พากันนะคะพูดส่งเสียงตะโกนว่าเจ้าจราดว่า เอ้ยดูไอ้เจ้า clumsy clumsy บอกว่าซุ่มซ่ามเงอะงะ ดูไอ้เจ้าจุราที่เงอะงะซุ่มซ่ามนี่สิ Giraffes can't dance. You silly fool. Giraffes can't dance. You silly fool.
เขาก็บอกว่า อุ้ยจิราฟเต้นรำไม่ได้หรอก ไอ้เจ้าโง่เง่าเต่าตะหนุ ใช่ไหมเจ้าโง่เง่าเต่าตะหนุมาทำอะไรเนี่ย Oh, Gerard, you are so weird. Oh, Gerard, you are so weird. อุ้ย เจ้าจิราฟเอ้ย เจ้านี่ทำไมช่างเป็นตัวแปลกประหลาดอะไรเช่นนี้ Weird W E I R D weird แปลว่าประหลาด เจ้านี่ช่างแปลกประหลาดอะไรเช่นนี้ มาทำไม จิราฟเต้นรำไม่ได้ซะหน่อย Gerard simply froze up. Gerard simply froze up. Gerard ก็แข็งทื่อเลย simply อย่างง่ายดายเลยนะคะ Gerard ก็ simply froze up. Froze up ก็คือตัวแข็งทื่อเลย He was rooted to the spot. He was rooted to the spot. เขาก็ยืนณจังงังอยู่กับที่เลยนะคะ They are right. They are right. He thought. He thought. I am useless. I am useless. เขาก็คิดนะคะ เขาคิดว่า โอ้ พวกเขาพูดถูกอะ I am useless. ฉันนี่มันไร้ค่าอะไรเช่นนี้ Oh, I feel like such a clod. Oh, I feel like such a clod. โอ้ ฉันมีความรู้สึกว่าฉันเนี่ยเหมือนกับไอ้ตัวประหลาดเลย
ค่ะเป็นตัวรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเป็นตัวประหลาดแล้วก็ใช้การไม่ได้เลยนะคะคำว่า clot ถ้าใช้กับคำว่าเลือด blood clot ก็แปลว่าก้อนเลือดที่มันแข็งตัวนะคะ แต่ clot เฉยๆคำนี้แปลว่าคนที่ไม่เอาไหนใช้การไม่ได้นะคะ mess หมายว่าไม่ใช้การไม่ได้เลย So he crept off from the dance floor. So he crept off from the dance floor. ดังนั้นเขาก็ค่อยๆย่องย่องย่องออกไปจากเวทีเต้นรำอันนั้นนะคะ And he started walking home. And he started walking home. แล้วเขาก็เริ่มต้นเป็นไงฮะ เดินกลับบ้านเลยนะคะ เดินคอตกกลับบ้านไป He had never felt so sad before. He had never felt so sad before.
So sad and so alone. So sad and so alone. เขาไม่เคยรู้สึกเศร้าอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย เศร้าทั้งเศร้าแล้วก็ทั้งโดดเดี่ยวนะคะ alone โดดเดี่ยวมาก ไม่มีใครเข้าใจเขาทำไมไม่มีใครให้กำลังใจเขาสักคนหนึ่ง Then he found a little clearing. Then he found a little clearing. And he looked up at the sky. And he looked up at the sky. แล้วเวลาที่เขาเดินกลับบ้านเนี่ยนะคะ เขาก็มองเห็นท้องฟ้าที่ clearing ก็คือค่อนข้างจะสว่างนะคะ แล้วเขาก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็เห็นท้องฟ้าเนี่ยที่ค่อนข้างจะสว่าง The moon can be so beautiful. The moon can be so beautiful. He whispered with a sigh. He whispered with a sigh. A sigh นะคะ The moon ดวงจันทร์เป็นไงฮะ ก็สามารถจะสวยงามได้ He whispered with a sigh. S I G H sigh แปลว่าถอนหายใจ เขาถอนหายใจแล้วก็ whisper กระซิบกระซาบกับตัวเอง whisper W H I S P E R E D whisper ดวงจันทร์ยังงดงามได้เลย เขาก็ถอนหายใจแล้วก็บอกกับตัวเองกระซิบกับตัวเองให้กำลังใจตัวเองอ่านต่อนะคะ Excuse me. Excuse me. Coughed a cricket. Coughed a cricket. C O U G H cough แปลว่าไอในที่นี้ก็เหมือนกับว่ากระแอมไอนะคะ กระแอมไอนี่ก็คือตัวอะไรมากระแอมไอคะ เจ้า cricket ที่แปลว่าจิ้งหรีด จิ้งหรีดตัวหนึ่งนะคะ มากระแอมไอ แล้วก็บอกว่าขอโทษนะนะคะ จิ้งหรีดตัวนี้เป็นยังไง Who had seen Gerard early on. จิ้งหรีดตัวนี้ได้เห็นเจ้า Gerard เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ early on แปลว่าก่อนหน้านี้สักเล็กน้อย But sometimes when you're different, but sometimes when you're different แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเมื่อเจ้าเนี่ยแตกต่างจากคนอื่น you just need a different song. เจ้าก็เพียงแต่ต้องการเพลงที่มันแตกต่างเท่านั้นเองนะคะไม่จำเป็นที่ต้องใช้เพลงเหมือนกับเขา Listen to the swaying grass. Listen to the swaying grass.
And listen to the trees. And listen to the trees. ก็ฟังเสียง swaying grass ฟังเสียงยอดหญ้าที่ไหวอ่อนไหวไปมานะคะ And listen to the trees แล้วก็ฟังเสียงต้นไม้สิ To me, the sweetest music. To me, the sweetest music is those branches, is those branches in the breeze, in the breeze. ก็คือเสียงดนตรีที่หวานไพเราะที่สุด ก็คือกิ่งไม้ที่แกว่งไกวในสายลมนั่นเอง Branches B R A N C H E S branches แปลว่ากิ่งไม้นะคะ ที่แกว่งไกวใน breezes ในสายลมอ่อนๆ B R E E Z E breeze แปลว่าลมอ่อนๆนะคะ อ่านต่อนะคะ So imagine that. So imagine that. The lovely moon is playing. The lovely moon is playing just for you, just for you. Everything makes music. Everything makes music. If you really want it to. If you really want it to. ก็บอกว่า ก็ให้เราจินตนาการเอานะคะคำว่า imagine I M A G I N E imagine ดังนั้นก็จินตนาการเอานะคะว่า the lovely moon ว่าดวงจันทร์ที่น่ารักอันนั้นเนี่ย ดวงนั้นเนี่ย is playing just for you กำลังเล่นดนตรี เพื่อเจ้าเท่านั้นเอง Everything makes music นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะประกอบกันเข้าเป็นดนตรี คือทำเป็นจังหวะดนตรีได้ If you really want it to ถ้าเจ้าต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น With that, with that, the cricket smiled and picked up his violin. The cricket smiled and picked up his violin. ด้วยคำพูดนั้นนะคะ เจ้าคริกเก็ตก็คือเจ้าจิ้งหรีดเนี่ย smile ก็ยิ้มให้แล้วก็หยิบเจ้าไวโอลินของเขาขึ้นมา Then Gerard felt his body do the most amazing thing. Then Gerard felt his body Do the most amazing thing. Do the most amazing thing. เจ้าจิราฟก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาเริ่มขยับเขยื้อนทำในสิ่งที่น่าประหลาดมากที่สุด น่าประหลาดใจแล้วก็อัศจรรย์มากที่สุด His hoofs had started shuffling. His hoofs had started shuffling. ก็คือกีบเท้าของเขาเนี่ยเริ่มต้นเป็นไงฮะ ขยับไปมา Making circles on the ground. Making circles on the ground. ก็ขยับเป็นวงกลมบนพื้นนะคะ ขยับไปขยับมากลายเป็นวงกลมบนพื้นเลย His neck was gently swaying. His neck was gently swaying. And his tail was swishing round. And his tail was swishing round. แล้วก็คอของเขาก็เป็นไงฮะ แกว่งไปแกว่งมาแบบอ่อนโยนไหวไปไหวมาเหมือนกับว่ามันอย่างอ่อนโยนเลยนะคะ แล้วก็ his tail หางของเขาเป็นไงฮะ swishing round ก็คือแกว่งไปแกว่งมาเป็นวงกลมไปด้วยนะคะ He threw his legs out sideways. He threw his legs out sideways. เขาก็ขยับขาเวียงขาไปข้างๆสองข้างนะคะ And he swung them everywhere. แล้วก็เวียงไปเวียงมาทุกที่เลย Then he did a backward somersault and leapt up in the air นะคะ Then he did a backward somersault and leapt up in the air. แล้วเขาก็นะคะ แล้วเขาก็เวียงแล้วเขาก็ตีลังกากลับหลัง แล้วก็กระโดดเอาเท้าขึ้นไปนะคะ อยู่บนกลางอากาศเลย Then one by one each animal who had been there at the dance. Then one by one each animal who had been there at the dance. แล้วก็สัตว์ต่างๆก็เข้ามาทีละตัวทีละตัวนะคะสัตว์เหล่านั้นเนี่ยอยู่ที่ลานเต้นรำนั้นมาก่อนก็เดินเข้ามาทีละตัวทีละตัว Arrive while Gerard boogie on. Arrive while Gerard boogie on. ก็เข้ามาในระหว่างที่เจ้า Gerard เนี่ยกำลังเต้นอยากรำอย่างสุดเหวี่ยงเลย And watch him quite entranced. And watch him quite entranced. แล้วก็มองเขามอง Gerard ด้วยอาการที่เป็นไงฮะตกตะลึงนะจังงังไปเลยนะคะตกตะลึง They shouted They shouted, "It's a miracle. It's a miracle." โอ้ มหัศจรรย์อะไรเช่นนี้ We must be in a dream. We must be in a dream. เราจะต้องฝันไปแน่เลย Giraffe's the best dancer. Giraffe's the best dancer. Giraffe กลายเป็นเจ้าคนเต้นรำที่ดีที่สุดไปแล้ว That we have ever ever seen เป็นจิราฟที่เต้นรำได้ดีที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมานะคะ เป็นนักเต้นรำที่ดีที่สุด How did you learn to dance like that? How did you learn to dance like that? Please, Gerard, tell us how. Please, Gerard, tell us how. But Gerard simply twirled around. But Gerard simply twirled around and finished with a bow. And finished with a bow. แต่ว่าเจ้าเจอราร์ดก็ตอบนะคะ เจ้าสัตว์ทั้งหลายถามว่าเจ้าทำได้ยังไงอ่ะเจ้าเรียนไปเรียนเต้นรำนี่มาจากไหน บอกเราเถิด แต่เจอราร์ดก็หมุนไปรอบๆ แล้วก็จบการเต้นรำด้วยการโค้งคำนับนะคะ ไม่ตอบ Gerard felt so wonderful. Gerard felt so wonderful. His mouth was open wide. His mouth was open wide. And dancing. And I am dancing. Yes, I am dancing. I am dancing. Gerard cried. Gerard ก็พูดวนไปวนมาเลย เขารู้สึกว่ามีความรู้สึกวิเศษมาก ปากของเขาก็เปิดกว้างขึ้นนะคะ เปิดปากกว้าง แล้วก็ร้องว่า ฉันเต้นรำ ใช่ ฉันเต้นรำอยู่ ฉันเต้นรำอยู่ ก็แปลว่าเขาเต้นรำได้ Then he raised his head and looked up. Then he raised his head and looked up at the moon and stars above. At the moon and stars above. มองไปที่ดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวข้างบนนะคะ We all can dance. We all can dance, he said. เขาก็บอกว่า โอ้ เราทุกคนเต้นรำได้ When we find music, when we find music that we love, that we love. เมื่อเราพบดนตรีที่เรารัก เราก็เต้นรำได้นะคะ ตอนนี้ก็ เราจบลงนะคะด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะ Giraffe can't dance ตอนแรก giraffe เต้นรำไม่ได้ แต่มาจบลงเอาที่ว่าในที่สุด giraffe ก็เต้นรำได้นะคะ เพราะว่าเขา find the right music they love นะคะ เพราะว่าเขาพบดนตรีที่เขาชอบนั่นเองนะคะ วันนี้ภาษาอังกฤษสู่สังคม ASEAN จะนำท่านกลับไปสู่เรื่องราวสนุกๆในพระคัมภีร์ในตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ค่ะ